สวัสดีกันตอนบ่ายครับ เรามาข้างบนเลยนะครับ หัวน้ำตกเลยฮะ แหล่งน้ำเนาะน้ำตกหมอแปง ก็ พักตรงนี้เมื่อกี้เล่นน้ำไปละนะ เดี๋ยวลงไปเล่นข้างล่างแล้วครับ ก็มาเที่ยวก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ โอเค ก็ ไปต่อเดี๋ยวเราลงข้างล่างกันนะ โอ้ย โอ้รองเท้า อ้าวรองเท้า โอ้ เอ้ยพื้นรองเท้าได้อันเดียวเอาอีกอันไม่ไหน <laughs> พื้นรองเท้าหล่นฮะ เรียบร้อยเลยครับ เห็นไหม ได้มาอันเดียว ไม่รู้ตกไปไหน <laughs> เดี๋ยวตามไปดูก่อนเผื่อได้คืน ไหลไปตามแม่น้ำแล้วเมื่อกี้ ไหนดูสิมีไหม อ๋อ เมื่อกี้ติดรองเท้าแล้วพื้นรองเท้าตกโอ้ไหลไปเร็วมากเลยครับ ตรงนี้ก็ ลำคลองเกษตรกรนะ ขึ้นลงก็ใช้ความระมัดระวัง ดูสิมันมีไหม ไหลไปไหนแล้วรองเท้าเนี่ย ตกมาตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ ไหลไปตรงไหนเนี่ย <laughs> ไหลไปเร็วมากเลย เปียกหมดเลย เปียกครับเปียก โอ้ย สงสัยจะไม่ได้คืนครับ ไม่เป็นไร หายไปหายไปก็ไม่ต้องใส่นะ สตรีมไปเลยครับ พื้นรองเท้าหายไปเลยฮะ ต้องถอดรองเท้าเดินนะเพราะว่าลื่น ก็ขึ้นไป บนหัวน้ำตกนะครับ เดี๋ยวเรา ลงไปเล่นน้ำกัน ดูซิมันไหลลงมาตรงไหนหาไม่เจอ มันต้องเจอกะ พับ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  ลื่นลื่นครับลื่นลื่นมากเลย เดี๋ยวเราจะไปโดดน้ำกันครับ เดี๋ยวหาคนจับกล้องให้กัน โอ้ เจอลูกพี่เลย โอ้ยลื่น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  สวัสดีครับ โอ้ยลื่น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  ลื่นมากเลย มาเล่นน้ำมาเล่นน้ำ มาเล่นน้ำน่าเล่น โอ้ย จับขา มานานหรือยังครับ ลงเลยลงเลยเย็นเจี๊ยบ เย็นเจี๊ยบผมหาที่ไว้กระเป๋าก่อน ลื่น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 ปรึ๊ดลื่นปรึ๊ดเลย My friend, excuse me.
Yes.
I take video. I this side. Yes, yes.
What?
Take video.
Video?
Yeah.
Okay.
Okay, I make la. I jump for that.
You jump?
Ah, you
Yeah, I jump for that. I go there.
on the left?
I go there. Go there. Can you see?
Wow.
Go there and go there. Jump. Thank
Okay, good luck.
You want all the way?
you so much.
Yeah, okay. Still on the way. Wow. Wow.
כן. רוצה גם לעשות?
תופס, אתה מצלם אותו. וואו! וואו! וואו. זה היה נראה כאילו אפשר להתגלש משם, מה זה שם? בא לי להתגלש.